สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยรายการนะผมไม่ได้ผมอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา เอ่อทำ quest กันต่อนะ ซึ่ง เราต้อง ขึ้นไปเก็บผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน เฮ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน quest ก่อนนะทุกคน เป็นเอ่อเอาคาถาก่อนแล้วกันนะ โอเค เราต้องมาครับ เอ่อ อันนี้ไง ซึ่งผมต้องใส่อะไรสักอย่างนะ ผมจะหยิบออกมาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเลือกนะ ผมเอาเป็นเอ่อ ฟื้นฟูแล้วกันนะทุกคน เนาะ ต่อไปเขาให้เราคราฟปีก ซึ่ง เราคราฟได้เลยไหม โอเค เราคราฟได้เลย โอเค เดี๋ยวเราลองใส่ เดี๋ยวเราลองบินกันทุกคน มันจะเป็นยังไง เนี่ยวู้ฮู้ บินไป โอ้ย ติดโอเค เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเคสำหรับการบินเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย